พระเมธีวชิรกวีก็ได้
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะเดินทางมาจากบางบอนค่ะ
ประชาสัมพันธ์
วันนี้ได้ตั้งใจมาฟังเทศน์มหาชาติทำนองหลวง
บอกกล่าว โดยเฉพาะ สิ่งที่สำคัญคือขั้นตอน
ที่วัดอรุณนะคะ
และก็พิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา
ซึ่งการฟังเทศน์มหาชาติ เท่ากับเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้เสริมเพิ่มเติม
แล้วก็เป็นบุญใหญ่ค่ะ
เกี่ยวกับอานิสงส์
เป็นการละบุญก็คือจะมีการ
ของการเป็นเจ้าภาพในแต่ละกัน ว่ากัน
เทศน์มหาชาติช่วงก่อนออกพรรษากันนะคะ
ทศพร
ปีละ1 ครั้งซึ่งทุกวัดก็
มีอานิสงส์อย่างไรบ้าง
ซึ่งแล้วแต่วัดอะค่ะที่เขาจะจัดขึ้นนะคะซึ่งวันนี้
ปฐมทานทานกันวรประเวศ
วันที่ 5 แล้วก็ที่วั
ชูชกมัตสี หรือว่าแม้แต่กันสุดท้ายนวกัน
ดอรุณนะคะจะจัด 3 วันค่ะ วันที่ 5 6 7 ตุลาคมนะคะ
เป็นต้น มีอานิสงส์อย่างไรบ้างที่เราฟังจบ
อานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติก็คือ
แต่สิ่งที่สำคัญญาติโยมสาธุชน
ถ้าผู้ใดได้ฟังจนครบ 13 กันนะคะ
ได้เห็นญาติโยม ผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา
จะได้ไปเกิดบนสวรรค์เลยอะค่ะไม่ ได้
โดยอาศัย
ลงมาเบื้องล่างเลยอะค่ะ
พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์
ก็ขอเชิญชวนนะคะ
แต่ละขั้นตอน
ทุกท่านที่มีโอกาสและเวลามาฟังเทศน์มหาชาติค่ะ
ดำเนินไปด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ขาวสะอาด
สาธุนะคะ ขอบคุณค่ะ